คือเรื่องปรโลกเนี่ยหลวงพ่อเป็นห่วง นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาจริงๆว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องไปนะ
ครับ
และไม่รู้นะมันไม่ได้ ไม่รู้เนี่ยเราทำไม่ถูกนะ อยู่ในโลกนี้ก็จะทำไม่ถูก ถ้าเราไม่รู้ว่าปรโลกมันเป็นอย่างไร ชีวิตในปรโลกเนี่ยมันยาว เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีเป็นหลายหลายล้านปี หลายร้อยล้านปี เป็นกับอย่างนี้มันยาวเหลือเกิน ถ้าไม่รู้เนี่ยมันก็ทำไม่ถูก ไม่ใช่ว่า เราเป็นนักธุรกิจ มีความชำนาญเรื่องการทำธุรกิจทำมาค้าขาย คิดว่าเออใกล้จะตายแล้วก็ยกสมบัติไว้ ให้ครอบครัวให้ลูก ให้ลูกหลาน ทีมงานสมาชิกเอาไว้ แล้วก็ตัวเองก็ไม่ต้องทำบุญเพราะคิดว่า เออตายแล้วถ้าพบหน้าไปจริงเราก็จะไปทำธุรกิจใหม่
โอ้
อาศัยความชำนาญตอนอยู่ตอนเป็นมนุษย์
โอ้
แต่ปรากฏว่าพอตายไปแล้วเนี่ย มันไม่มีธุรกิจให้ทำนะ
ครับ
ไม่มีการทำมาค้าขายทำธุรกิจ นี่มันยุ่งตรงนี้สิ
ครับ
ตอนเป็นมนุษย์อยู่ เราก็คิดแบบมนุษย์
ครับ
แต่พอไปเป็นอมนุษย์เราจะเอาความคิดของมนุษย์มาคิดไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องคิดแบบอมนุษย์
ครับ
อมนุษย์ก็แปลว่า
อดีตมนุษย์
อดีตมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ อดีตมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์มัน
ครับ
ตรงข้ามกับคำว่ามนุษย์เนี่ย ทีนี้ทิ้งสมบัติเอาไว้ให้ครอบครัวก็หวังว่าผู้รับมรดก คงจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้บ้างบางทีไม่มีความรู้ก็ไม่ได้ไม่ได้แนะให้ ผู้รับมรดกทำตรงนี้เลยนะ ที่ที่พอตายไปแล้วไอ้ตอนตัวเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ไม่ได้ทำบุญเอาไว้ เมื่อไม่ทำก็ไม่มี ไม่มีก็ไปยืนดู ที่เขาจะเลี้ยงพระถวายสังฆทานอะไรเนี่ย
ครับ
เห็นครอบครัวมาโอ้ดีใจ ดูตอนครอบครัวกรวดน้ำนะ มันจะนึกถึงเราหรือเปล่า
โอ้โห
อ้าวไม่นึก มื้อนั้นก็อดไป นี่มันอันตรายจังเลยไปหวังให้คนอื่นเขาทำให้เนี่ย มันสู้ทำเองไม่ได้ แต่ยิ่งเขารับมรดกไปแล้วนี่นะ เอาไปทำธุรกิจก็เพลินกันไป และธุรกิจมันก็ไม่ใช่หมูมันต้องต่อสู้มีคู่แข่งมั่งคู่แค้นมั่ง มันก็มี แรงกดดันที่มีปัญหามั่ง ก็จะใช้เวลาและอารมณ์ไปแก้ปัญหาเหล่านั้นเอาลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้ไปให้อีกเป็นไง
อดอีกครับ
อดนะ เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยเราทำเอาไว้นะลูกนะเผื่อเหนียวไว้เชื่อหลวงพ่อเถอะเผื่อเหนียวเอาไว้
ครับ
แต่หลวงพ่อก็เห็นใจนะ มันไม่เคยเห็นทำไมปรโลกจะให้เชื่อเนี่ยมันก็จะกลายเป็นงมงาย แต่ไอ้ไม่เชื่อมันก็ดื้อ มันต้องพิสูจน์
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พิสูจน์ก็มีสองวิธี หนึ่งเราตายไปซะ
ครับ
อ่าอันนั้นชัดเจน หรือพิสูจน์ตอนมีชีวิตอยู่ เราก็ดู ว่าใครพิสูจน์ได้อ๋อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ผู้รู้ทั้งหลาย ท่านพิสูจน์มาแล้ว
ครับ
และท่านก็วางหลักสูตรไว้ด้วย ว่าทำตามหลักสูตรนี้ เดี๋ยวก็จะไปรู้ไปเห็นได้ อ่ะเราไม่เชื่อเราก็ต้องพิสูจน์ โดยทำตามหลักวิชาที่ผู้รู้ ที่ท่านไปรู้ไปเห็นมานั่นแหละ เดี๋ยวเราก็พิสูจน์ได้ว่ามีหรือไม่มี อย่าไปคอยเวลาเอาตายแล้วพิสูจน์ว่าเออจริง จริงแล้วยังไงอ่ะ
อด
บอกใครก็ไม่ได้ด้วย แถม
อด
อดอีกอ๋อเนี่ยอันตราย หลังจากที่เกิดไฟประไลกันน้ำประไลกันลมประไลกัน เอาไปว่าตอนนี้ตั้ง ขึ้นมา เป็นแผ่นดิน
ครับ
แล้วก็ กลิ่นดินใหม่เนี่ย มันหอม หอมไปถึงพรหมโลก
อ๋อ
หอมไกลทีเดียว
อ๋อ
ทำให้ พรหมอภัสราพรหมเขาลงกันมา เอามาดู ดูแล้วก็ไปชิม รัศมีที่มาเนี่ยเหาะได้ก็ หายไป เหาะไม่ได้แล้ว เมื่อกินของหยาบก็จะต้อง มีการย่อยมีการดูดซึมมีการขับถ่าย เพราะนั้นอวัยวะภายในก็เริ่มเกิดขึ้น อวัยวะขับถ่ายก็ปรากฏ ใครที่เคยมีกรรมกาเมไว้ในอดีตชาติก็เป็นผู้หญิง
โอ้
ใครไม่มีหรือใช้กันไปหมดเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นผู้ชาย
อ๋อ
หญิงกับชายเจอกันไม่ได้หรอก เพราะเชื้อมันยังมีอยู่ ความกำหนัดยินดีในกาม เกิดขึ้น
โอ้
ก็ อยู่ร่วมกัน ใหม่ๆถือเป็นของแปลกเพราะลงมาจากพรหมไอ้ตอนเป็นพรหมนั่นน่ะ
ครับ
ไม่มีครอบครัว ไม่มีความคิดเรื่องเหล่านี้เนี่ย แต่พอมีหญิงมีชายเข้า ออ มันเกิดความรู้สึกแปลกๆนะ แล้วก็ พอ แสดงความรักซึ่งกันและกันเข้า แล้วก็ไปตั้งบ้านตั้งเรือนเพราะนั้น เกิดในยุคแรกด้วยโอปปาติกะ แล้วก็ ถัดมาก็เป็นชลัมพุชะเกิดในครรภ์ เพราะฉะนั้น เมื่อ มนุษย์ยังเกิดอย่างนี้ นี่ไม่ใช่ทฤษฎีนะนี่เป็นสัจธรรมนะ
ครับ
ผู้รู้เขาไปเห็น
ครับ
ไม่ใช่ทฤษฎีหมายความว่าปีนี้ถูกปีหน้าอาผิดอีกแล้วไม่ใช่ เหมือนท้องฟ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ไม่เหมือนก้อนเมฆก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา ทฤษฎีเหมือนก้อนเมฆสัจธรรมเหมือนท้องฟ้า
ครับ
คงที่ เพราะนั้นมนุษย์ก็เกิดแบบโอปปาติกะก่อนแล้วก็มาชรัมพุชะ คราวนี้ก็พูดถึงพืช พืช ก็เกิดแบบ พืชคือสิ่งที่มีชีวิตที่ไม่มีจิตใจนะ
ครับ
ก็เกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน พืชชนิดแรกที่เกิดขึ้นก็เป็นต้นบัว
อ๋อ
ต้นบัวนะ
ครับ
ไม่ใช่สายบัว
อ๋อต้นบัว
เป็นต้นบัวหรือบัวต้นกับ มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็มีใบบัวมีดอกบัวเลย
โอ้
เกิดขึ้น
ครับ
และเมื่อแผ่นดินเริ่มคล้ายๆยาคูข้าวยาคูเลย คือมี ชื้นๆแฉะๆหน่อยก็ ค่อยๆแปลสภาพกันไป บัวจึงเป็นต้นไม้ชนิดแรกของโลก เกิดขึ้นเพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่า กัปนี้ควรจะชื่อว่าอะไร
อ๋อ
ชื่อของกัปก็ ดูที่ดอกบัวมีกี่ดอก หมายถึงจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ในโลกนี้เนี่ยกี่พระองค์ในกัปนี้
อ๋อ
แล้วก็ตั้งชื่อกันอย่างนั้น อย่างของเรานี่ มีห้าดอก ก็จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นห้าพระองค์กัปนี้ก็เลยเรียกว่าภัทรกัป พอบัวเสร็จ ถัดมาก็ เมื่อมนุษย์เลิกกินดิน ง้วนดินเคลือดิน พืชถัดมาก็ ข้าวสาลี ข้าวสาลี ที่ไม่มีเปลือก แต่ว่ามีเยื่อบางๆหุ้มอยู่ คล้ายๆเปลือก เพราะนั้นเวลากินกินได้ ทั้งเม็ดเลย เหมือนแตงกวานะมีเปลือกบางๆอย่างนั้น แล้วก็ เม็ดใหญ่ต้นใหญ่ คราวที่แล้ว ได้หลายฟังขนาด ยางนาใหญ่ๆต้นตาลสูงๆยางนานะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
รูปทรงก็เหมือนต้นข้าวสาลีปัจจุบัน แต่ก็ใหญ่ รวงก็ มีระเบียบเม็ดขึ้นเป็นระเบียบ เมล็ด เมล็ดหนึ่งก็ใหญ่ ใหญ่ขนาด รับประทานกันได้ สามถึงห้า คน
ครับ
มนุษย์ในยุคนั้นก็ตัวโต กว่ามนุษย์ยุคนี้มาก แล้วก็ มี ความนุ่มข้างใน
ครับ
เหมือนขนมปังอบที่หอมหวาน
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
หอมหวานมันเลย อร่อย กลิ่นก็หอม
ครับ
แล้วก็มีโอชารสมีวิตามินอะไรต่างๆบำรุงที่จะทำให้มนุษย์อายุยืนแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็จะเกิดในฤดูกาล ฤดูสบาย เพราะตอนนั้นยังไม่มีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว
ครับ
เขาเรียกว่าฤดูสบาย
สบาย อ๋อ
ฤดูสบายนะ
ครับ
ไม่รู้จะเรียกไง
ครับ
ข้าวต้นกาบนี้จึงเกิดขึ้น แล้วหลวงพ่อก็เล่าเลยมาถึงว่า มี หลวงปู่หนึ่งหกเจ็ด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เอาเมล็ดข้าว มาร่วมบุญแต่มันอยู่ในยุคที่มีเปลือกแล้วมันไปปลายแล้ว
อ๋อ
แต่ก็ใหญ่ขนาดศอกหนึ่งเนี่ยหนึ่งศอก มีเปลือก เพราะฉะนั้นเมื่อ มนุษย์ ในยุคนั้นรับประทาน ข้าวสาลีไม่มีเปลือกก็แข็งแรง สดชื่นทีเดียว ดับความหิวดับความกระหายกระสับกระส่ายเหน็ดเหนื่อย อุณหภูมิอะไรต่างๆซึ่งมันก็ดีอยู่แล้วแหละ เราป้องกันโรค มีผิวพรรณวรรณะแจ่มใส ต่อมาพอคนเกิดมากขึ้น เกิดมากขึ้นก็ เริ่มมีการ ตุน
ตุนครับ
ตุนเพราะกลัวสมาชิกในครอบครัวเนี่ย จะไม่พอรับประทาน กับตุนเพราะขี้เกียจ ไปบ่อยๆอย่างนั้นนะ เพราะนั้นก็เอามาตุน พอเริ่มตุนมนุษย์เริ่มมีความเห็นแก่ตัวแล้ว
ครับ
เราจะเห็นว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยเป็นไปตามกิเลสกรรมวิบาก เมื่อมีกิเลสกล้า กระทำการตุนด้วยความเห็นแก่ตัว วิบากก็เกิดขึ้นคือเมล็ด เปลี่ยนเล็กลงเปลือกเริ่มแข็ง ฤดูกาลก็
มี
เริ่มร้อนเริ่มมีฤดูร้อนก่อน
ครับ
จำได้ป่ะจ๊ะเนี่ย
จำได้ครับ
อันนี้ทบทวนแล้วเนี่ย มีฤดูร้อน แต่พอกิเลสกล้ามาก็ร้อนมาก พอร้อนก็มีการระเหยของน้ำ ฤดูฝนก็มา
ฝนอ๋อ
ก็จะเรียงกันมาอย่างเงี้ย
ครับ
ร้อน
ฝน
ฝนหนาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้ตอนนี้แหละ ข้าวก็เล็กลงไปเรื่อยๆกิเลสมนุษย์ก็กล้า ข้าว เริ่มหดหายไป เป็นหย่อมๆการปกครองก็เริ่ม มีซับซ้อนขึ้น มีการแบ่งเขต เขตแดน เขตการทำกสิกรรม มีการรวบรวมสมัครพรรคพวก ตั้งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นก๊กเป็นเหล่า แล้วก็ เริ่ม ลักขโมยกัน ก็อาหารมันเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย
ครับ
เริ่มลักขโมย พอเริ่ม ขโมยก็ จับได้ก็มีปากมีเสียง ทะเลาะวิวาทกัน ก็มีการฆ่ากันทำร้ายกันเบียดเบียนกัน ก็มีผล ทำให้โอชารสก็ถอยไป เพราะนั้นใครที่รับประทานที่ก็ยังมีศีลมีธรรมอยู่ ผิวพรรณวรรณะก็ผ่องใส สวยงามกว่า พวกที่ไม่ผ่องใสก็เริ่มมีความแตกต่างของผิวพรรณ ความรักความชอบก็ เริ่ม ผิดศีลข้อที่สาม
โอ้
พอถึงตอนนี้เข้า กิเลสกล้ามากเข้ามากเข้า ตอนนี้แหละ พืชผักผลไม้เริ่มเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
ตามภูมิอากาศและภูมิประเทศ เพราะมนุษย์ตัวนั้นมันกระจายไปอยู่ทั่วโลก หน้าตาผิวพรรณเริ่ม จะแตกต่างกันละ เพราะกิเลสมันกล้าแต่เดิมเหมือนเหมือนกันนะ
ครับ
ค่อยๆแตกต่างกันไปทีละเล็กทีละน้อย แต่ผลไม้ในยุคแรกๆเนี่ย ก็ยังดีอยู่นะเหมือนอ้อยที่ยกตัวอย่าง คือในปล้องนั่นน่ะ พอฝานก็ เทเข้าปากได้เลย
ครับ
มันเป็นน้ำ แล้วอ้อยก็เรื่อยๆมาเสื่อมลงมาเรื่อยๆ จาก อ้อยดื่มก็มาอ้อยเคี้ยว
เกี่ยวครับ
จากอ้อยเคี้ยวมาอ้อยคั้นจากอ้อยคั้นมาอ้อยหีบเลย
หีบครับ
มันแข็งขึ้นกระด้างขึ้น ตามกิเลสของมนุษย์ ต้นไม้ที่เกิดขึ้นในยุคแรกก็เกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน
ครับ
เหมือนมนุษย์นี่แหละ คือจะมีผู้เลี้ยงคำว่าผู้เลี้ยงนี่เขาเรียกผู้เลี้ยงมนุษย์นะ ฟังผ่านๆไปก่อน จะยังไม่อธิบายตอนนี้เดี๋ยวเรื่องมันเยอะ ไม่ใช่เทวดานะ ก็เป็นกายสิทธิ์ ก็จะเอาบุญบาปของมนุษย์เนี่ย เอามา ประกอบตามหลักวิชาเขาแล้วอธิษฐานเอาตรงนี้เราจะเข้าใจง่ายหน่อย คือก็ทำตามหลักวิชาเขาเนี่ย แล้วก็จะปรุงเอา ผลหมากรากไม้อะไรต่างๆตาม บุญและบาปของยุคนั้น
อ๋อ
เพราะต้นไม้ก็เกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน เหมือนมนุษย์ก็แบบโอปปาติกะ และหลังจากนั้นมันก็ เมื่อกิเลสกล้ามาเข้ามาเข้า มันก็เกิดขึ้นมามากพืชผักผลไม้ แต่เดิมมนุษย์ รับประทานข้าวอย่างเดียวตอนนี้ก็เริ่ม รับประทานข้าวกับกับโดยมีผักผลไม้เนี่ย ผักผลไม้ก็ตอนนั้นแค่เป็นเครื่องแกงเครื่องเครื่องเคียงเครื่องเอาไว้แนมแนมไว้แค่นั้นเอง
ครับ
รับประทานกันอย่างนั้น ยังไม่ถึงกับทำด้วยให้สุกด้วยไฟ ยังไม่ถึงขนาดนั้น เขาก็ปรุงขึ้นมาแล้วก็รับประทาน มนุษย์พอมีกำลังขึ้นไม่คิดเรื่องอื่นแล้วมันก็คิด เรื่องขยายพืชพันธุ์ มนุษย์ไปเรื่อยๆทีนี้ คนก็กิน ข้าวกับ กับข้าวเลยใช่ไหม
ครับ
มีพืชผักผลไม้ นี่ต่อมาตรงนี้แหละ พอกิเลสมันกล้าขึ้น สัตว์เกิดแล้ว
อ๋อ
มาจากไหน อีตอนที่กลับสลาย โดยดินน้ำลมไฟไฟเป็นอะไรกันน้ำเป็นอะไรกัน มันจะมีลมกรรม ลมอกุศลกรรมของสัตว์ในอบาย เขาหอบไปไว้ในจักรวาลอื่น จักรวาลอื่นมันจะหมุนกันอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ
ที่กลับเขาตั้ง ถ้ากลับไหนเสื่อมก็จะหอบเอาไปเลย ทีนี้พอถึงทีนี้กลับของเรา
ครับ
ตั้งขึ้น ก็จะหอบมาเพราะไอ้ตรงนั้นเสื่อมพอดี
อ๋อ โอ้
เสื่อมกับพัดหมุนกันไปหมุนกันมาอย่างเงี้ยตามทันไหมจ๊ะเนี่ย
ทันครับ
ทันนะ
ทันครับ
อ่าเอามา แปะติดไว้ที่เดิม
โอ้
ภูมิของอบาย ทีนี้พวกที่ อยู่ใน ภพของอบาย พอหมดกรรมจากอบาย ก็ขึ้นมาเกิดเป็นสัตว์ สัตว์ในยุคแรกก็จึงเกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน
โอ้
คือมันมาถึงกับปุ๊บ
โอ้
ด้วยวิบากกรรม ที่มีโลภะโทสะโมหะ ปรุงกันอยู่
ครับ
จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
ถ้าโมหะมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามีโทสะผสมโมหะ และโลภะท้ายๆแต่ชัดเจนเลยคือโทสะกับโมหะ พวกนี้ก็จะเป็นสัตว์กินเนื้อ ถ้าโลภะกับโมหะก็จะกินพืช
อ๋อ
แต่ถ้ากินทั้งพืชทั้งเนื้อกับโลภะโทสะโมหะ
โทสะ
ทีนี้ที่มันหลากหลายกันก็เพราะว่าผสมกัน
ผสม
เหมือนสีจำได้ไหม
จำได้ครับ
แม่สีมีอยู่สาม
สามสี่
อ่าสามสีคือ สีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองเป็นแม่สี
สีเหลือง
ผสมตรงนี้แค่นั้นสีแดงแค่นี้เปอร์เซ็นต์น้ำเงินแค่นี้เปอร์เซ็นต์เหลืองแค่นี้เปอร์เซ็นต์มันก็สีหนึ่งผสมกันไปเถอะนับสีไม่ถ้วน โดยใส่แม่สีจากสามสี โลภะโทสะโมหะก็เหมือนแม่สีนั่นแหละผสมกันอโลภะสิบเปอร์เซ็นต์โมหะยี่สิบใช่ไหมแล้วก็ อะไรล่ะ
โกรโทสะ
โลภะ อ่า
โทสะเจ็ดสิบ
อ่าอะไรอย่างนั้นแต่แต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานโมหะจะหนัก อ่าโมหะจะเจ็ดสิบ แล้วก็โทสะยี่สิบโลภะห้าอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ
สมมติงี้นะมันก็จะหลากหลายกันไปเรื่อยๆแล้วก็ สัตว์ที่เกิด ชุดแรก คือ <laughs> ดูว่าง่วงเปล่า ฮะ
สว่างครับ
ไม่ง่วงนะ
ครับ
ง่วงป่ะจ๊ะ
ไม่ครับ
ไม่ง่วงแน่นะ
แน่ครับ
สัตว์ที่เกิดครั้งแรก คือ คืออะไร หืม งู งูนั่น งูไปกินแอปเปิล หรือกินทุเรียนก็ไม่รู้เลย ช้างกับม้า
อ๋อ
ช้างกับม้าเนี่ย
ครับ
เหมือนในรัตนเจ็ดเนี่ย มีอะไรมั่งอะ
แก้วมณี
แก้วมณีจักแก
จากแก้ว
้วขุนพลแก้ว
ขุนพลแก้วขุนคลังแก้ว
ขุนคลังแก้ว
นางแก้ว
นางแก้ว
ช้างแก้ว
ช้างแก้ว
ม้าแก้ว
ม้า อ่าสัตว์ตระกูลสูงนี่เกิดขึ้นก่อน
อ๋อ
ให้มนุษย์ใช้
ครับ
แล้วก็พอกิเลสกล้าหนักๆเข้า ก็จะที่พ้นจาก นรกขึ้นมาเกิดเป็นสัตว์ คราวนี้หลากหลายเลย
อ๋อ
หลากหลายเกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน
ครับ
หลากหลายก่อนโดยมีช้างกับม้านำไปก่อน
ครับ
ตอนนี้เราจะตอบได้ว่าไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่อ่า
อ๋อ
เอาล่ะตอนนี้เห็นไหมทำไมบอกไม่รู้นะ
ครับไม่รู้ครับ
เห็นไหมล่ะว่าติดขาติดแข้งก็ยังดี
จังดีครับ
เห็นไหม
ครับผม
ตอนนี้เราจะตอบได้แล้วว่าไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่
ไก่เกิดก่อน
เออ อาไก่เกิดก่อนไข่เก่งมาก
ไข่
ลูกพระราชนี่เก่งจริงๆเลยนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเนี่ย
ครับ
เพราะว่า เกิดแบบโอปปาติกะ
โอปปาติกะ
ใช่ไหม
ครับ
ก็จะมีอ่าที่มีกรรมกาเมก็มาเป็นไก่ตัวเมีย
ตัวเมียอ๋อ
ที่ไม่มีกรรมหรือใช้ไปหมดแล้วก็มาเป็น
ไก่ตัวผู้
ไก่ตัวผู้อ่าพอเจอกันมันก็รักกัน
อ๋อ
พอรักกันมันก็มีไข่
มีไข่ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
เออเห็นไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเกิด มนุษย์เกิดแบบโอปปาติกะและมาชารัมพุชะ สัตว์โอปปาติกะแล้วก็มา
ปปาติกะ อ่านไปชา
อันตชะนั่นแหละรวมทั้งสังเสทชะด้วยแต่ยังไม่ได้พูดถึง
ครับ
อ่าสังเสทชะจะเกิดตอนที่กิเลสมนุษย์กล้าแล้วของสกปรกเยอะมลภาวะเยอะ
อ๋อ
มันปุ๊บมาเลยนี่เห็นไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่ ไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่
ไก่เกิดก่อนไข่
ไก่เกิดก่อนไข่เห็นไหม นี่เราตอบได้ไหมคำถามเนี่ย
ครับ
ถามกันมาตั้งนานเราตอบไม่ได้
ครับ
เถียงกันทะเลาะกันทุกที
ครับผม
ตอนนี้มาเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาตอบได้แล้ว
ครับผม
ไก่เกิดก่อนไข่
เกิด
แล้วก็ สัตว์ที่ พ้นกรรมอ่าอ่าอะไรล่ะ สัตว์นรก ในอบายที่พ้นกรรมแล้วก็มาเกิดเป็น
เป็นสัตว์
สัตว์เดรัจฉานอย่างนี้ ตั้งแต่สัตว์ชั้นสูงจนกระทั่งมาถึงสัตว์ชั้นล่าง กระทั่ง กิเลสมันกล้าไอ้ตัวเล็กๆก็ค่อยมาทีหลัง
อ๋อ
มดปลวกยุงบุ้งล่างอะไรอย่างนี้
อ๋อ
มันจะมาเมื่อกิเลสกล้าขึ้นกล้าขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ แต่ที่การกินเนื้อเริ่มจากตรงไหน เราจะฟังวันนี้หรือพรุ่งนี้
วันนี้
มาวันนี้นะ
วันนี้ครับ
วันนี้วันนี้วันอะไร
วันนี้วันศุกร์วันดีครับ
วันนี้วันดี
ครับ
วันศุกร์ชัยศรี
ครับผม
อ๋อ เออไม่ใช่อะไรกลัวง่วง ง่วงป่ะจ๊ะ
ไม่ครับ
ไม่ง่วงแล้วนะ ตาเป็นไข่ห่าน ตาโต
ครับ
โอ้ใสเป็นเพชรเลยนะ
ครับสาธุ
อื ม ก็ ก็จาก สัตว์นรกที่ พ้นจาก กรรม ที่มาเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ บุญเก่าตามมาเป็นมนุษย์ ก็มาเป็นมนุษย์ คือมีบุญหน่อยทำให้ ดวงธรรมที่ทายเป็นกายมนุษย์หยาบเกิดขึ้นเพราะนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มีบุญนะจะบอกให้
ครับ
ไม่มีบุญเก่าแล้วเกิดไม่ได้ แต่ก็มีวิบากเก่า
อ๋อ
บาปกุศลกรรมเก่า ก็มีอยู่ ใช่ไหม
ครับ
เพราะมีแต่ว่า บาปก็มีอยู่ในตัว มีกรรมประเภทโทสะจริตอะไรประเภทอย่างนี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็เคยผูกเวรกัน สัตว์กินสัตว์มนุษย์ชุดนี้แหละ
อ๋อ
ชุดที่มาจากอบาย
อาบา
หมดกรรม แล้วก็บุญเก่าตามทันมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ผูกเวรกันเอาไว้
อ๋อ
ตอนนี้แหละ เริ่ม ฆ่าสัตว์ เด็กก้อนอิฐก้อนหินอะไรไม้เมยเลย แล้วก็กินกัน
อ๋อ
กินเนื้อ เพราะฉะนั้นข้าวตัวนี้ ถึงตอนนี้เล็กแล้วนะ
กลับเล็กนะครับ
กระจิตเดียวแล้ว
อืม
อ่าข้าวเหลือเล็กลง ผลหมากรากไม้ต้นยุคต้นๆนั้นน่ะ เปิดฝาครับ ทุเรียนไม่ได้มีหนามอย่างนี้หรอกนะ
อ๋อ
ทุเรียนเนียนๆทีเดียวแล้วแต่ข้างในรสทุเรียน
อ๋อ อืม
เปิดปั๊บอืม
อืม
สบาย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ต้องผ่านหนาม
ครับ
อืมว่าจะกินได้นี่
ครับ
ทรหดอดทนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยกินวิบากอืมก็จะกินได้
ครับ ครับ
ก็มีอันนี้ไม่ใช่วิวัฒนาการนะมันเสื่อมลงมา
ครับหายนะ
ก็หายนะก็เรื่อยมา
ครับ
ไม่ใช่วิวัฒนาการ
ครับ
อืม
ครับ
เสื่อมตอนนี้เราพอจะนึกออกไหมว่าคนเกิดจากลิงหรือว่าลิงเกิดจากลิง
คนเกิดจากคน
หรือคนหรือลิงเกิดจากคน
คนเกิดจากคนลิงเกิดจากลิงครับ
อ่า เออเออเออ ก่อนไปเป็นสัตว์นรก ก็เป็นคน
ครับ
ทำบาปอกุศลไปเกิดเป็นสัตว์นรก แล้วพอหมดกรรมก็ใช้มาเรื่อยมหานรก
ครับ
ขุมบริวาร
ยมโลก
อสุรกายเปรตสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
ปุ๊บ ผสมกันขนาดนี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นลิงสมมติว่าโลภะโทสะโมหะผสมกันพอดี
อ๋อ ครับ ครับลิง
ออกมาเป็นอย่างนี้แต่ผสมเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะศึกษากันตอนหลังเอ๊ะทำไมตั้งงี้
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เออ ดีไหม
ดีครับ
เออนี่เราก็เริ่มแล้วนะ
ครับ
เริ่มเรียนรู้แล้วว่าสัตว์มาเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นก่อน
ครับ
เกิดอย่างไรเห็นไหม
ครับ
หายนะก็เรื่อยมา
ครับ
อาจจะว่าถ้าวิวัฒนาการต้องนับไปจากนรกขึ้นไปนี่วิวัฒนาการ
อ๋อครับ
ถ้าหายนะการก็
ครับ
ลงมา
ลงมาครับ
สัตว์นี่หลวงพ่อมั่วเองนะ หายนะการ
ครับ
อืมอย่างนี้นะ
ชัดเจนดีครับ
ชัดเจนเอาเป็นว่าครูไม่ใหญ่กับนักเรียนเข้าใจกัน
ครับเข้าใจกันครับ
เออแต่ถูกหรือเปล่าอีกเรื่อง
ครับอีกเรื่องหนึงครับ
เราถูกของเราเราเข้าใจกัน
ครับผม
ถูกอกถูกใจเพราะนั้นก็วิวัฒนาการเออหายนาการมาอย่างนี้กับวิวัฒนาการขึ้นมาจากขุมนรก
ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็เลื่อยมาเลยนะหายนะกันเรื่อยๆมา โอ้โหสัตว์อะไรก็เยอะแยะสัตว์เกิดใหม่ๆไม่ค่อยมีโรคกับเขาหรอกนะ พอมันเบียดเบียนกันหนักเข้าหนักเข้าเอาโรคสัตว์มา
อ๋อ
พอมีโรคสัตว์กันเลยมีสัตวแพทย์นี่เลย
อ๋อครับ
อ่ารักษาสัตว์
ครับ
มันก็มีเรื่อยมนุษย์ แต่เดิมก็ไม่ค่อยมีโรคหรอก
ครับ
พอกิเลสกล้าปัญญาหยาบเข้า อาหารมัน ถอยลดโอชาไปผลหมากรากไม้ไม่มีรสโอชา
อ๋อ
วิตามินอะไรต่างๆกระจายกระจายไปอยู่ที่นู่นที่นี่บ้าง กินไม่ครบแค่ว่ากินให้ครบห้าหมู่บางทีห้าหมู่ก็ยังไม่ครบอยู่ดีห้าหมู่ก็ยังตายเร็ว
ครับ
แสดงว่ามันก็ไม่ได้ครบ เพราะนั้นแพทย์พยาบาลเภสัชกรก็เลยต้องมา เนี่ยสนองความต้องการให้ตลาด
ครับ
รับใช้บริการประชาชนอย่างนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่าอาชีพต่างๆทำไมมันหลากหลายกันขึ้นมา
อ๋อ
มันมาจากตรงไหนแต่เดิมก็ไม่ได้มีอาชีพ
ครับ
นี่เรียนฝันในฝันเนี่ยมันดีอย่างนี้นะ
ดีครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
ยาครับ
อย่าเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ